สวัสดีค่ะชาว SC พินพระเครื่องมาอีกแล้วจ้า MP 4 ครั้งที่ 4 ค่ะ วันนี้จะเอา เหรียญ ครั้งที่ 1 เหรียญ พระราหูอมจันทร์หลวงปู่บุญสร้าง ด้านหลังเป็นพญาครุฑค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจจะมาแบ่งปันให้พี่น้อง เช่าราคาไม่แพง แค่ 200 บาทค่ะ พร้อมส่งถ้าสนใจ ก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวแนบเบอร์โทรไว้ให้นะคะ องค์นี้มันเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญสวยมาก สภาพสวยไม่ผ่านการใช้เลยค่ะ ดูเลยค่ะพี่น้องดูเลยทุกๆคน ถ้าสนใจ inbox มาได้นะ ทักมาได้นะคะ ถ้าสนใจ พี่น้องทุกคนสวยมากมีโค้ดบอกจ้า องค์นี้เอาราคาย่อมเยาเนาะ บอกไปแล้วเนาะ200 บาทจ้ะ พร้อมส่งค่ะ องค์ที่ 1ผ่านไป องค์ที่ 2นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทบเหรียญหล่อโบราณจ้า นี่ค่ะ ดูเลย สวยสภาพเดิมๆ จะดู เหรียญ อันนี้ไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้จักค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจ ทักมาได้นะคะ ราคาแบ่งปันให้200เหมือนกันค่ะ ดูเลย ดูเลยนะคะ นี่ คมชัดสวย ถ้าสนใจพี่น้องทักทายมาได้เลย องค์นี้เอา200นะคะ องค์ที่2ค่ะ เอาอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้เป็น หลวงปู่คุ้ยวัด ทรัพย์ตะเคียนค่ะ อันนี้พูดผิดไปก็ขออภัยทุกๆท่านที่ชมดูนะคะ เป็นมือหัดใหม่ จ้า นี่สวยจ้า พุทธคุ้ย หลวงปู่คุ้ยค่ะ เขาเรียกหลวงปู่คุ้ยเนาะ เป็นพุทธกวักเนาะ จ้ะ ถ้าพี่น้องสนใจแบ่งปันองค์ละ200เท่ากันนะคะ ถ้าสนใจทักมาได้เลยค่ะ องค์ที่3ค่ะ องค์ที่4ค่ะ เอาสมเด็จพิมพ์นี้เนาะ ได้มาพระบ้านๆเนาะ พระบ้านๆได้มา เนี่ยสวย เนื้อบาง เนื้อหาดีนะ แต่ไม่รู้ออกที่ไหนจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่าเนาะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ ถ้าพี่น้องชาว SC สนใจ ก็ทักมาได้ดูเนื้อหานะคะ นี่เนื้อดีมากเลยค่ะ มวลสารก็ดีจ้า องค์ละ200 บาทเท่ากันนะคะ องค์ที่4ผ่านไปจ้า นี่ดูเลยค่ะ ดูค่ะ จ้า ดูเลย ดูเลยค่ะ ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะคะ องค์ที่4ผ่านไป200 บาทเท่ากันค่ะ พร้อมส่งจ้า องค์ที่5เนาะคะ อันนี้ไม่รู้ที่ไหนเลย ไม่รู้จักเลย พี่น้องรู้จักไหม ถ้ารู้จักก็มาทักทายกันได้นะคะ องค์นี้ ดูเลย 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 ดูเลยค่ะ ดูเลย เป็นมือหัดใหม่เนาะ ถ้าไม่ค่อยเก่งในด้านค้าขาย ถ้าสนใจพี่น้องก็ทักมาได้นะคะ 200 เท่ากันค่ะ องค์ที่5ค่ะ ผ่านไปจ้า องค์ที่6ค่ะ ได้พระมาบ้านๆ อันนี้เขาเลี่ยมพร้อมเลยนะ เลี่ยมพร้อมเลย เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะ สงสัยว่าจะ นี่นะ อาจจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะ เอาอันองค์นี้เอา400 บาทจ้า จ้ะ คมกิ๊บเลย แต่ไม่รู้ออกปีไหนรุ่นไหน ไม่ค่อยเก่งจ้า สนใจทักมาได้เลยค่ะ ก็ขอปิดไลฟ์วันนี้ ปิดคลิปวันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนชมดูได้เลยนะคะ องค์นี้400 บาท สนใจทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ